คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้อัปเดตเรื่องของความสวยความงามสักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ก็เลยเชิญพี่สาวคนสวยของน้องมาเองนะคะศิษย์รุ่นพี่ที่อีเวนต์แน่นนะคะ งานแน่นทุกอย่างแน่นแน่นตลอดเวลาแต่เธอก็ยังคงความสวยอยู่พี่มิ้นท์สรทันนั่นเองค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะยายไห
สวัสดีค่
ะ
มค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ
ะ วันนี้กี่งาน
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คะเนี่ยคุณมิ้น
เออ
วันนี้ซอฟๆวันหยุดเอาแค่
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
สองพอ
อ๋อ
อือหื
นะคะก็พอกรุบกริบถูไถทำงานให้แบบว่ารู้สึกว่าเราแบบเป็นคน
อ
alert
โอ้โหทำงาน
ค่ะแต่
อืม
ขนาดนี้แบ่งเวลายังไง
ค่ะ
น่าดิ
ทำไมสวยขนาดนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่โอ
เดินมานี่ออร่าเปล่งประกายมาจากประตูด้านนอกเลยทีเดียว
สี่ชุดใช่ไหมคะพี่โอ
ทั้งตัวเลยค่ะ
อายุอานามก็ประมาณหนึ่ง
<laughs> สี่สิบเจ็ดเนาะ
ฮะ
สี่สิบเจ็ดไปก่อน
เดี๋ยว
ฮะ
สามสิบเจ็ดใช่ไหม
สี่สิบเจ็ดถ้วน
โอ้ตายแล้
เกิดสองศูนย์ปีมะเสงดูดวงไหมคะคุณผู้ชมอ๋อ
ว อู้ อู้
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผู้หญิงเราเนี่ยพอแบบ
ไม่ใช่ค่ะจ้ะ <laughs> ค่ะ
ยี่สิบห้าพอยิ่งยี่สิบห้าก็ว่าเปลี่ยนสามสิบก็ว่าเปลี่ยนสามสิบห้า
จ้ะ เออ
สี่สิบพอเปลี่ยนปั๊บทำงานยิ่งหนักทุกอย่างยิ่งร่วงโรยแต่พี่มิม
เออ ค่ะ
เออไม่ล่วงเลยดิฉันสิคะยี่สิบห้าแต่หน้าไปสี่สิบเจ็ดค่ะ
นี่ นี
แล้วพี่โอเขาป่วยบ่อยด้วยนะ
่
เอ
ประเด็นน่ะ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่ามันก็คือเรื่องของโดยรวมแล้วก็คือเรื่องของสุขภาพ
อ
ค่ะ
สุขภาพเนี่ยเราเราต้องมาอันดับหนึ่งคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็จะแบบเอาความสวยเอาความงามเอา
อืม
active ไว้ก่อนไม่เป็นไรฉันนอนน้อยหน่อยแต่ฉันยังไหวอะแต่พออายุเยอะขึ้นนะคุณผู้ชมถ้าไม่รีบดูแลตัวเองตั้งแต่วัยรุ่นนะตอนโตมาหรือตอนอายุสัก สามสิบ สี่สิบ คุณจะโรยรายเร็วมากจริงๆ
อืม
หรือใครก็ตามค่ะที่ชมรายการในตอนนี้อายุอยู่ระหว่าง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อัพขึ้นไปยิ่งจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพราะอะไรเพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐการที่ไม่มีโรคคืออะไรคุณผู้ชมเราได้กินอะไรในสิ่งที่เราอยากจะกิน
อืมใช
เราได้ไปไหนใน่ที่ที่เราอยากจะไปไม่ใช่มานอนอยู่บ้านปวดหลังปวดเอวเนาะแต่ก็ต้องบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆบางท่านอาจจะแบบอ้าวก็เจ็บไปแล้วก็ป่วยไปแล้วแล้วเป็นไปแล้วทำยังไงดีอยากจะมีแววตาที่สดชื่นขึ้นอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งทำได้ไหมลูกทำได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไรด้วยเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะมันจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ค่ะ โอ้โหยาก
มันออกกำลังกาย
โอ้โหทำไม่ได้
พักผ่อนไม่เพียงพอ
โอ้โหเหนื่อย
ทำไม่ครบหรอกค่ะคุณผู้ชมหรือทำอาจจะทำได้แค่วันสองวันเราต้องมีตัวช่วยซึ่งในปัจจุบันนี้เรียนบอกคุณผู้ชมว่าถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือ
ค่ะ อืม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงอุ้ยหลายๆตัวมันดีมากนะคะหลายคนเป็นสายสุขภาพอยู่มินเชื่อแต่วันนี้มินจะมาอีกหนึ่งแบรนด์ที่บอกได้เลยว่าเขาคัดสรรทุกอย่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าให้เราเพียงแค่หนึ่งเม็ด softgel นี้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีตรงไหน
ค่ะ
ดีตรงที่สารสกัดทุกตัวนะคะ ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่ามวยไทยนะคุณผู้ชม
โอ้
อ่ะมวยไทยเป็นชื่อมวยไทยเฮ้ยชกมวยหรือเปล่าเป็นน้ำมันมวยหรือเปล่าไม่ใช่แต่มวยไทยคือชื่อความเป็นไทย
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่ใครที่ชมรายการอยู่เฮ้ยมินพูดคำว่ามวยไทยนึกถึงอะไรเอกลักษณ์ความเป็นไทย
อา
นึกถึงมวยไทยนึกถึงธงชาติไทยนี่แหละค่ะเราตั้งใจให้ชื่อเราเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยแต่ข้างในเนี่ยเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับการกินโดยใช้น้ำมันงาดำ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นน้ำมันงาดำของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราคัดสรรสายพันธุ์ที่ดีที่สุดที่ภาคเหนือแล้วคัดสรรเอาน้ำมันสกัดเย็นที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่สุด
อืม
เพื่อให้ทุกๆหยดที่มันอยู่ในซอฟต์เจลตรงเนี้ย
ค่ะ
ให้เห็นผลเลย
แสดงว่า หนึ่ง หนึ่ง softgel นี้คือเข้มข้น
จ้ะ เข้มข้นที่สุดค่ะเพราะสารที่ได้ก็คือสารเซซามีนซึ่งหลายๆท่านเปิดงานวิจัยเปิด
อ๋อ ค่ะ
Google Search YouTube หรือสายสุขภาพรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเซซามีนตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างหนึ่งเลยนะเด่นๆเลย
อืม ค่ะ อืม
ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกให้กระดูกของเรากลับมาแข็งแรงเสมือนกับเรากินแคลเซียมอะแต่บางท่านน่ะผู้สูงอายุหลายๆท่านน่ะกินแคลเซียมไปแล้วท้องอืดท้องผูกเพราะแคลเซียมบางตัวมันมีปฏิกิริยากับตัวกระเพาะอาหาร
อืม
แต่ถ้าเป็นเซซามีนที่อยู่ในงาดำมันจะไม่มีปฏิกิริยากับตัวกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นเวลาเรากินไปแล้วมันจะพุ่งตรงไปที่กระดูกที่มันเปราะที่มันหักที่มันบางอาการปวดข้อปวดเข่าลั่นกรอบแกลบลุกนั่งไม่สบายตัวต้องกินเซซามีนไปบำรุงกระดูกและข้อโดยตรงและวิธีการกินของยี่ห้อนะคะมวยไทยของเราคือถ้าพ่อจ๋าแม่จ๋ามีอาการปวดข้อปวดเข่าลุกนั่งโอดโอยอยู่แล้วเนี่ยขออนุญาตให้กินเช้าสองเม็ดตอนท้องว่างก่อนนอนสองเม็ดตอนท้องว่างแต่ถ้าใครที่แบบวัยรุ่นวัยทำงานแบบพวกเรา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใส่รองเท้าส้นสูงเราก็ปวดแล้ว
ค่ะ
ขับรถนานๆเราก็เมื่อยแขนเมื่อยขาแล้วหรือบางทีเรานั่งนานๆเนี่ยยืนพูดกันอยู่คุณผู้ชมเห็น
ปวดหลัง นี่ฉันปวดหลังล่าง
อ่ะปวดหลังนะเพราะอะไรเราใส่ส้นสูงสามนิ้วสี่นิ้ว่นะเราทำงานตรงนี้อาจจะเห็นเราแค่แวบๆไม่กี่นาทีไม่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 กี่ชั่วโมงแต่ความที่เราจะประกอบร่างให้เราสวยได้เนี่ยคุณผู้ชมเราจะทำยังไงให้เราแบบดูดีที่สุดเนี่ยเรายอมทนกับการยืนบนรองเท้าส้นสูงสามนิ้วสี่นิ้ว
ใช อืม อืม
เรายืนตัวตรงๆเราจะต้องตื่นให้ไวเราตื่นตีสามตีสี่กันทุกอย่างเราใช้ร่างกายหนักเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
เราจะกินวันละสองเม็ดก่อนนอน
อา
อันนี้สำหรับวัยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบกินสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นนะคะช่วยอะไรบ้างนอกจากบำรุงข้อเข่าส่วนต่างๆของร่างกายแล้วข้อดีของเซซามีนคือทำให้พ่อจ๋าแม่จ๋าวัยรุ่นวัยทำงานอย่างพวกเราคิดเยอะอะไรเยอะบางทีความเครียดมาสะสมมาเรานอนกันไม่หลับเรานอนกันกี่โมงคะสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองมันคือการนอนที่ไม่มีคุณภาพ
อะฮะ
แต่ถ้าคุณกินมวยไทยนะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากนะคะตัวของเอ่อน้ำมันงาดำตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เขาช่วยให้คุณหลับลึกหลับสบายแค่ สามสี่ ชั่วโมงคุณจะเหมือนคุณนอนแปดชั่วโมง
อื้อ
อื
และผลพลอยได้คืออะไรคุณผู้ชม ผมจะแข็งแรง จะงอกช้า จะยาวไว จะดกและจะดำผมจะขึ้น ผิวหน้าจะดีนะคะ ช่วยในเรื่องผิวที่ยกกระชับเต่งตึง
อืม
ฝ้ากระแลดูจางลง คอจะไม่เหี่ยว ตัวจะไม่ย่น และที่สำคัญอย่างหนึ่งเล็บจะแข็งแรง ฟันจะแข็งแรง
โอ้โฮ
บอกแล้วว่ามวยไทยเขาคัดสรรนะคะ น้ำมันงาดำที่ดีที่สุดในประเทศไทยในภาคเหนือ
ค่ะ
สกัดเย็นสะอาดที่สุดแล้วสดทุกเม็ด
โอ้โฮ
ความแตกต่างอย่างนี้ถ้าเป็นสารสกัดนำเข้าคุณรอกี่เดือนกี่ปีกว่าจะขนมาไทย
อืม
ถูกไหมความสดมันจะต้องมันจะต้องมันจะต้องคุมเวลาให้ได้แต่ของเราสารสกัดอยู่ภาคเหนือ
อา อา ใช่
สกัดปุ๊บอัดเม็ดปั๊บคุณกินปุ๊บมันเห็นผลเร็ว นี่คือความแตกต่างของมวยไทยนะคะ สารสกัดจากน้ำมันงาดำที่เร็วสะอาดปลอดภัยเห็นผลไว เพราะนี่คือของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ๊ยไหน ๆ ขอดู packaging ที่พูดมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชม
แพ็กเกจจิ้งดีมากแล้วราคาดีด้วยเพราะอะไรป้าสินค้าคนไทย
อืม ค่ะ
หนึ่ง กระปุกให้ สามสิบ softgel เนาะราคา
นี่ค่ะอืม
ห้าร้อยเก้าสิบ บาทพี่โอนะยายไหม คุณผู้ชม วันนี้ถ้าคุณกดทัน หนึ่งร้อย สายแรกเจ้าของมาเองนะ เขาให้ หนึ่ง กระปุกแถมอีก หนึ่ง กระปุกเป็น สอง กระปุกกินไปเลย หนึ่ง เดือน และโทรเร็วโทรไว หนึ่งร้อย สายวันนี้ แถมสบู่ที่ Amazing มากชอบมาก สบู่อันนี้คุณผู้ชมค่ะให้ฟรีอีก
อะฮะ
หนึ่ง ก้อนเป็นสบู่ที่ระเบิดไขมัน
หือ
เหมือนอะไรเวลาเราไปสปาแม่เขาจะขัดตัวเราเขาจะนวด
ค่ะ
ใช
น้ำมันเขาจะนวด
อา
่
นั่นนะแต่คุณแค่อาบสบู่ตัวเนี้ยเหมือนคุณไปสปา
ใช่ค่ะ
อาบปุ๊บฟองเหมือนวิปครีมครับอาบปุ๊บนะขี้ไคลหลุดหมดแล้วผิวสว่างกระจ่างใสช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำฟอกหน้าฟอกตัวแถมฟรีหนึ่งก้อน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมสบู่หนึ่งเป็นสามชิ้นห้าร้อยเก้าสิบบาทกดด่วนตอนนี้หนึ่งร้อยสายแต่ถ้าเป็นมินมินซื้อโปรใหญ่
ค่ะ
ซื้อสองกระปุกแถมสามกระปุกเป็นห้ากระปุกนะคะแล้วก็แถมสบู่ไปอีกสองก้อนย้ำคุณผู้ชมตอนนี้นะคะให้ไปทั้งหมดเลยนะเอ่อห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้น หนึ่งพัน บาทกดด่วนหนึ่งร้อยสายตอนนี้ค่ะศูนย์สอง
โอ้โฮ
หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง หนึ่งวันนี้เจ้าของมาเองนะคะให้หนึ่งร้อยสายและให้ของแถมเยอะหรือจะ add ไลน์ก็ได้ at พี เอส Shopping Shopping ขออนุญาตตัด P ออกหนึ่งตัวนะคะเราพิมพ์ไม่ทันนะคะหยอกหยอกหยอกนะคะเอาแค่ตัว P ตัวเดียวเอาจริงอันนี้ถ้าจะ add ไลน์แต่เร็วที่สุดคือสแกน คิว อาร์ code หน้าจอตอนนี้ด่วนค่ะสแกน คิว อาร์ code หน้าจอตอนนี้เร็วสุดตอนนี้เอาไปก่อนโปรหนึ่งแถมหนึ่งสบู่หนึ่ง
โอ้โฮ
สามอย่างนี้ห้าร้อยเก้าสิบซื้อสองกระปุกนะคะแถมสามกระปุกสบู่สองนะคะ หนึ่งพัน บาทมินว่าโปรใหญ่คุ้มค่ะแล้วส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด่วนโทรด่วนตอนนี้ค่ะหนึ่งร้อยสายศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง หนึ่งหรือ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ at พี เอส Shopping Shopping เอา P ออกด้วยนะหนึ่งตัวนะหรือสแกน คิว อาร์ Code ด่วนสแกน คิว อาร์ Code เถอะแม่เร็วและถูกต้องที่สุดตอนนี้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางรีวิวผู้ใช้จริงทั้งประเทศเพราะอะไรมันเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเอาใกล้ตัวที่สุดคือพ่อกับแม่มิ้น
ค่ะ โอ้โฮ
พ่อมิ้นอายุเจ็ดสิบสี่เป็นมัคทายกวัด
อืม
นั่งสมาธิสวดมนต์วันละสองชั่วโมงเวลานำสวดที่วัดนะคุณผู้ชมแกจะต้องนั่งเอ่อเขาเรียกว่านั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบ
อืม อืม
วัยเจ็ดสิบสี่เดี๋ยวให้ดูภาพไปขึ้นเขาไปลงห้วยขึ้นบันไดไปวัดสองร้อยสี่สิบกว่าขั้นและตัวมิ้นเอง
ค่ะ
ตัวมิ้นเองสี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมค่ะมิ้นเนี่ยนับถือองค์พญานาคไปรำทุกรอบคุณผู้ชมดูท่ารำมิ้นจะ Amazing นะ
อืม อันนี้คุณพี่เหรอ
โอ้
คุณพี่มิ้นรำค่ะนี่คือท่ารำของมิ้นคุณผู้ชมดูนะท่ารำมิ้นจะไม่ได้แบบว่าเอ
โอ้โห
อใช่นะอ่ะคุณผู้ชมดูอันนี้ยังท่า basic basic มันจะมีท่าก้มเงยเลื้อยคุณผู้ชมดูหางขายกตัวเอื้อม
โอ้
อ้า
ก้ม
โอ้โฮ
ว
คือถ้ากระดูกไม่แข็งแรงปวดไหมปวด
ปวดเลยค่ะ
กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงปวดไหมปวดร้าวแต่นี่คือการที่เรากินตัวเซซามีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มิ้นกินเป็นประจำวันละสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอน
อันนี้คือแค่พี่มิ้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่เดี๋ยวดูท่ารำหนูไม่ได้เหมือนทั่วไป
เขา คุณพ่อ
อ่ะต้องบอกก่อน
อยากเห็นคุณพ่อคุณพ่อมีไหมพี่มิ้นวันนี้เตรียมมานะ
คุณพ่อคุณแม่มีนะคะเพราะว่าเราเราเรามีคุณพ่อคุณแม่จริงๆผู้ใช้จริงเราเยอะทั้งประเทศเดี๋ยวทยอยขึ้นให้คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยแล้วกดไปด้วยหนึ่งร้อยสายตอนนี้นะคะเหลือแค่ไม่ถึงยี่สิบสายขออนุญาตเจ้าของวันนี้มาเองเพิ่มไปอีกร้อยเลยนะลูกค้าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสายเป็นสองร้อยสายขอบพระคุณพ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้ โห โอ้โห
มิ้นบอกเลยว่าถ้าเราจะกินสารสกัดจากงาดำกินให้ดีกินให้เร็วกินให้ไวกินที่สะอาดสดปลอดภัยและของไทย
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะมวยไทยวันนี้ซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกสบู่หนึ่ง สามชิ้นนี้แค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางซื้อสองกระปุกแถมสามกระปุกเป็นห้ากระปุกสบู่ให้ไปสองก้อนเ
อืม
ค่ะ
ป็นเจ็ดชิ้นแค่พันเดียวคุณผู้ชมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกดด่วนตอนนี้เพิ่มให้แล้วนะคะอีกหนึ่งร้อยสาย
โอ้โห
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง หรือ add ไลน์ได้เลย แอท พี เอส Shopping ตัด P หนึ่งตัวสแกน คิว อาร์ Code แม่คือง่ายสุดและถูกที่สุดและส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ค่ะจัด
เลิศไหม
จัดเต็มจัดหนักแบบนี้
เลิศไหมพี่โอ
เลิศมากค่ะ
นะคะพี่มิ้นมาเองแล้วก็เจ้าของมาเองคุณผู้ชมรอช้าไม่ได้แล้วนะคะอยากให้โชคดีเป็นสองร้อยสายแรกที่ติดต่อกันเข้ามาด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่มิ้นสรทันมากๆนะคุณผู้ชมโอ้โหอัปเดตเรื่องความสวยความงามเดี๋ยวข้างหน้าเรียนเชิญอีกนะคุณพี่
ใช่ จ้ะ ใช่เฮ้ยผมเราจะบางป่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
คุณผู้ชมถ้าผมบางนะเอาเข็มเจาะนี่ตัวของ soft gel แล้วรีดไปที่ผมงี้แล้วขยี้ขยี้ผมขึ้น
อุ๊ย จริงเปล่า?
ผมผมบางนี่เขารู้เลยนะอายุเยอะ
พี่ก็เป็นนี่คุณผู้ชมกดแล้วนี่รีดเลยเช้าเย็นผมขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณพี่มิ้นก่อนเลย
จริง ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอแคปซูลหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้รีดหน่อย
เนี่ยคุณคุณยายไหมจะไปรีดใส่ผมก่อนแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่เช้าเย็น
ใช่ไหมคะ?